เคยสังเกตไหมครับว่าอาจจะมีเพื่อนในกลุ่มของคุณเนี่ยคนใดคนหนึ่งที่เวลาชวนไปไหนเขาไม่ค่อยออกไปด้วย เขามักจะมีความสุขอยู่กับการนั่งอ่านหนังสือ หรือกับการนั่งอยู่กับตัวเองในมุมเงียบๆ เพื่อนของคุณคนนั้นนะครับอาจจะไม่ได้มีความผิดปกติทางจิตเวชก็ได้ เขาแค่เป็นคนที่มีบุคลิกภาพแบบ introvert เรามาทำความรู้จักกับบุคลิกภาพแบบ introvert กันให้มากขึ้นกันนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะเคยได้ยินคำว่า introvert แล้วก็ extrovert มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งคำว่า extrovert เนี่ยก็คือคนกลุ่มที่มีความสุขกับการที่ได้เข้าสังคม การได้อยู่กับคนหมู่มากๆ ในทางตรงกันข้ามกันคำว่า introvert เนี่ยก็ใช้อธิบายคนที่มีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง กับการที่ไม่ได้เข้าสังคมมากนัก ซึ่งทั้งสองคำนี้ครับก็ไม่ได้ถือว่าเป็นความผิดปกติทางจิตเวชแต่อย่างใด แต่เป็นความแตกต่างแล้วก็ความชอบที่แตกต่างกัน ซึ่งถือว่าเป็นความปกติทั้งคู่ครับ ความแตกต่างระหว่างคน introvert แล้วก็ extrovert ในข้อที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องของการเติมความสุขหรือว่าการเติมพลังในการใช้ชีวิตนะครับ ในฝั่งของ introvert เนี่ยจะมีความสุขกับการได้อยู่กับตัวเอง คิดอะไรบางอย่างตกผลึกประสบการณ์ต่างๆด้วยตัวเอง คนที่เป็น extrovert นะครับก็มักจะมีความสุขกับการเข้าสังคม การได้อยู่ท่ามกลางคนเยอะๆ อันนี้ก็จะทำให้คน extrovert นะครับมีความสุขมากขึ้น สอง การเข้าสังคมครับ คน introvert เนี่ยก็ยังมีความต้องการในการเข้าสังคมนะครับ คนกลุ่มเล็กๆอยู่กับเพื่อนสนิทที่รู้ใจ ในขณะที่คน extrovert เนี่ยเขาชอบการเข้าสังคมที่มีคนเยอะๆ อาจจะเป็นคนที่เขารู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้ มีการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่มากๆ อยู่กับคนหลายๆคนนะครับ สาม ครับ คน introvert เนี่ยมักจะชอบหลีกเลี่ยงการเป็นจุดสนใจครับ เขาอาจจะอยากเข้าสังคม แต่ว่าเขาจะไม่ได้เกาะชอบการเข้าสังคมที่เป็นจุดสนใจ เขาจะอยากอยู่มุมเงียบๆ มุมมุมนึงได้อยู่กับตัวเองนะครับ ในขณะที่ทางตรงกันข้ามกันครับ คน extrovert เนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงการอยู่กับตัวเองครับเพราะว่าการอยู่กับตัวเองเนี่ยจะทำให้คน extrovert เนี่ยรู้สึกเบื่อ รู้สึกไม่มีความสุขได้ อันก็ทำให้คน extrovert เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเข้าหาสังคมมากขึ้น ทั้งสามข้อที่ได้กล่าวมาเนี่ยครับ ตัวเองอาจจะเข้าได้เหมือนกับบางข้อ แล้วก็เข้ากับ extrovert บางข้อ เข้ากับ introvert บางข้อนะครับ นั่นเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าจริงๆบุคลิกภาพของมนุษย์เราเนี่ยมีความต่อเนื่องกัน ไม่ได้สามารถแบ่งแยกกันออกเป็นสองกลุ่มชัดเจน เพราะฉะนั้นนะครับ จริงๆแล้วบางท่านเนี่ยอาจจะมีความเป็น introvert แล้วก็มีความเป็น extrovert อยู่ในตัวครับ อันนี้ถือว่าเป็นความปกตินะครับ คน introvert เนี่ยบางทีเขาก็จะไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมมากนัก เลยทำให้บางทีคน introvert เนี่ยถูกมองอย่างเข้าใจผิดได้นะครับ ความเข้าใจผิดที่หนึ่ง คน introvert ไม่ต้องการสังคมหรือไม่ต้องการเพื่อน ไม่ว่า introvert หรือว่า extrovert เนี่ยครับก็มีความต้องการทางสังคมกันทั้งหมดแหละครับ การเข้าสังคมของ introvert เนี่ยอาจจะต่างจาก extrovert ตรงที่ว่าคน introvert เนี่ยเขาจะไม่ได้ชอบการเข้าสังคมกับคนกลุ่มใหญ่ แต่เขาจะชอบอยู่กับเพื่อนสนิท เพื่อนที่รู้ใจ ก็อาจจะเป็นการแค่ไปนั่งอ่านหนังสือด้วยกัน แต่นั่งอ่านหนังสือคนละเล่มนะครับแล้วก็นั่งเงียบๆอยู่ในร้านกาแฟร้านหนึ่งโดยที่ไม่ได้พูดคุยกันมากนักครับ ความเข้าใจผิดที่สอง คน introvert มีทักษะการเข้าสังคม การทำงานเป็นทีม น้อยกว่าคน extrovert ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆทักษะการเข้าสังคมหรือทักษะการทำงานเป็นทีมเนี่ยเป็นทักษะที่ฝึกฝนได้แล้วก็พัฒนาได้นะครับ คน introvert เนี่ยด้วยทักษะการครุ่นคิดหรือการอยู่กับตัวเอง การแก้ปัญหาของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะมีทักษะในการทำงานเป็นทีม แล้วก็นำทีมให้ไปถึงเป้าหมายได้ คน introvert และคน extrovert ไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้ จริงๆในความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนที่เป็นทั้ง extrovert แล้วก็เป็นทั้ง introvert ครับ บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องการเพื่อนที่เป็น extrovert สำหรับการไปปาร์ตี้สำหรับการไปสังสรรค์ ในบางเวลาเราก็อาจจะต้องการเพื่อนที่เป็น introvert ที่จะเข้ามาช่วยเรารับฟังความทุกข์ความเครียดของเรา หรือมาช่วยแนะนำในการแก้ปัญหาบางอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ คนที่เป็น introvert แล้วก็ extrovert เนี่ยสามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้ครับ เพียงแต่ต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมเนี่ยที่เหมาะสมซึ่งกันและกันครับ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอกันนะครับ